มาแล้วเป็น World ที่ 4 ติดต่อกันวันที่ 4 วันนี้เราจะมารีวิวว่ามาผ่าเด็คอะไรตะ
อบิเกลครับ
เห็นแล้วเนี่ย
ดาร์คเนส ดราก้อนเวิลด์
ดาร์คเนสนะครับอบิเกลเสริมชุดชิน UB06 นะครับ
ใช่
เริ่มด้วยฟักไก่
ดักนี่
แล้วก็เป็นบัดดี้ตามฟอร์มของไอต้า
อบิเกล ของแท้นะอันนี้เพราะ
เป็นอบิเกลนะของใหม่ไหม
ว่าใน deck ผมใส่ไป2ใบ
อ้าวเฮ้ยจริงดิ
ใช่ครับ
แล้วทำไมมึงเอามาจริงเนี่ย
ใช่ครับ
ชีตขายแล้วนี่ครับ2ใบทำอะไรได้
ใช้ชิน UB06 เป็นตัวใหม่นะครับคนนี้จ่าย
เดี๋ยวดิทำไมไม่ใส่เสีย
เพราะว่าคนนี้มันเล่นมันเล่นง่ายอยู่แล้วแบบว่าเราไม่ต้อง
ออกง่ายอ่ะมาง่ายอ่ะ
มันคอมาง่ายใช่
โอเค
ก็คือมันบอกว่ามันมี skill Shadow Dive ครับก็คือตีข้ามหัวคู่แข่งได้เลยตีเข้าเลือดเลย แล้วก็ ถ้าเรามีฌาปนกิจทมิฬที่เป็นเซตอยู่บนสนามเรา3ใบหรือมากกว่านะครับการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ของคนนี้เนี่ยไม่ถูกยกเลิกแล้วก็ความเสียหายไม่ถูกลดด้วย แล้วก็เริ่มต้นช่วง attack phase ของเรานะครับถ้าเรามีฌาปนกิจทมิฬเซตอยู่บนสนาม กระโดดมันจากใน drop ตัวไม่ต้องจ่ายคอเลย
จริงดิ
แล้วมาตี triple attack ด้วยตัวนี้
โอ้โห
ก็คือมันกระโดดจากนอกมาง่าย
เฮ้ยแต่ ทำไมใส่น้อยไปบ่อตา
เพราะว่ามันสุดท้ายมันก็ชุบมาได้ตัวเดียว
ไม่แต่ว่ามันไม่ขึ้นไงมันอยู่ในกองไงทำไงอ่ะ
ก็ตัวนี้ไม่ได้สำคัญนะผมว่า
อ้าวชิบหายอะไรมึง เดี๋ยวสำคัญเดี๋ยวไม่สำคัญเอาใส่2ใบนะเป็นบัดดี้ใบหนึ่งแล้วกัน ต่อไป
ชึบไม่ตัวทีเด็ดตัวปิดเกมที่แท้จริงของเรา
นี่ใส่3ใบอยู่ชุดไหนเนี่ย
มันมีรีครับในชิน UB
ชิน UB06 นะเอามาเอาไปดูก่อน
ใช่ครับมีรีครับ คนนี้เข้าสู่สนามในระหว่าง Final Phase ครับสามารถเอาไม้ตายมังกรดำหนึ่งใบใน drop เนี่ยไปกลับไปไว้ใต้กองเราได้ถ้าทำเนี่ย ทิ้ง gauge คู่แข่งเฮ้ยทิ้ง deck คู่แข่งไม่เกิน9ก็คือโม่ deck คู่แข่ง9ใบ แล้วก็ ขโมย gauge คู่แข่งด้วย ก็คือเอา gauge คู่แข่ง3ใบลง drop แล้วก็ยิงเลือดคู่แข่ง3หน่วยเราได้ฮิวเลือด3
อันนี้ยังชุดใหม่อยู่นะ
ใช่
เฮ้ยชุดใหม่เราจะหาแฟกจากไหนเนี่ย
ชุดใหม่มีนะแฟก
ชุดใหม่มีแฟกให้
ให้แฟกด้วยอ๋อซื้อแยกเบอร์เรามาก็ได้หรือซื้อเป็นกล่องชิน
ใช่ครับ
UB06 ก็ได้นะ
อ๋อไอตัวพ่นไฟนี่ต้องบอกว่าเป็นชุดเก่าที่รีมาในชุดใหม่
ใช่
ก็บอกแล้วเมื่อกี้มันรีมาไงต้าบอกแล้วไง
เอาเหรอ
ไอ้บอล มันเป็นตัวใหม่ตัวเก่าแต่รีอยู่ในชุดชิน UB06 อยู่ขีดอะไรขีด2นะ
ครับ ครับผมที่สอง
อันนี้ต้าใส่ใบเดียว
ไม่
ชุดไหนบอกก่อน
ชุดชิน SE ครับ
ไอปีเดี๋ยวจะ reprint นะครับเดือน9นะครับ
01นะ ใช่พอเราคนนี้ถูกทำลายนะครับทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไปหนึ่งแล้วก็มี skill Overthrow ครับในระหว่างใช้ได้ในระหว่าง attack phase ของทั้งสองฝ่ายนะครับเอามังกรดำที่เป็นเซตหนึ่งใบจากใน drop ไปวางไว้ใต้กองแล้วจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ทั้งเกมเนี้ย power defense ของคู่แข่งเนี่ยทั้งหมดจะลบ 5,000 แล้วลบอีกคีย์หนึ่งด้วย ตัว defensive
ฟาดซะ ลบ 5,000 แล้วก็ฟาดมันซะ2ใบชุดไหนบอกก่อนสิ
สุดๆ ตัวนี้มันชุดเก่าครับเป็นชุด D BT 04
โอ้โหภาคดีด็อกมี reprint ไหม
ผมจำไม่ได้ว่ามันเหมือนมันมีหรือเปล่านะตัวเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าชุด69มีหรือเปล่า
ไม่เป็นไรตัวไหน ออก69ไม่แน่นะต้องไปดูรีวิวที่อ่ะ
ใช่ครับผม
พี่บอกก่อนนะว่าถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเราเปลี่ยนเป็นตัวอื่น
ครับ คนนี้ลงสนามครับทำลายมังกรดำใบอื่นบนสนามชาร์จดอก ใช้เทละครั้ง
เสร็จแล้วครับ
แค่นั้นเลยมาฝาก
2ใบ ตบ
ต่อไปคีแมนหรือยังนี่คีแมน deck นี้
คีแมนมึงเยอะจังวะ
ไม่อันนี้คีแบบคีเลย
อันที่จริงนะคีแบบไม่ใช่
ถ้าไม่ขึ้น deck จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่ถ้าขึ้นแล้วมันจะเล่นสบายมาก
คีแบบ ไม่ใช่คีนะตัวไหนมาดูสิชุดลายบอกหน่อยสิ
ไล ชุดชิน UB 03ครับผมไลเลอบิเกล
พวกนี้ยังมีของเติมอยู่นะ
ใช่มังกรดำที่เซ็ต อยู่บนสนามตัวเนี่ยไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการคู่แข่งแล้วก็พอลาคนนี้ถูกทำลายนะครับโม deck คู่แข่ง3ถ้ามีมอนในการ์ดที่โมเนี่ยได้จั่วหนึ่ง แล้วมันมี soulguard นะพวกนี้ก็คือทำลายได้2รอบด้วย มาฟาร์มสบายๆ
คือ deck ที่ยังจัดมาเนี่ย เน้นที่ไหนเน้นโม่กองหรือเน้นยิงหรืออะไรตีอะไรเน้นอะไร
มันเล่นได้2ทางคือเราจะโม่เขาให้ตายก็ได้มิดเนี่ย
อ๋อคือ อันไหน อันไหนหรือเจอ deck ไหนเราก็เปลี่ยนแปลง
ใช่แล้วก็ใช่ครับผม
สถานการณ์หรือการ์ดเราขึ้นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าคนนี้ขึ้นอ่ะจะเล่นง่าย
เปลี่ยน ไอ้นี่ก็โม่แม่มโลดฮะ
มาก ใช่ครับจัดไปวัยรุ่น
ไม่ต้องคิดมาก ต่อไปนะครับ2ใบ
ต่อไปครับเป็นคนใหม่จากชิน UB06 ครับคนนี้เดเกตร่างใหม่
ชินยูพี06 ใส่2 ใบ
เดเกตริปเปอร์นะครับเป็น skill counter ครับในระหว่าง turn เราเนี่ยจ่ายเลือด1แล้วก็ถ้าทำเนี่ยเอาใบบนสุดของ top deck ของคู่แข่ง2ใบเนี่ยมาวางเป็นโทเค็นในสนามในช่องที่ไม่ซ้ำกันในช่องว่างนะครับ แล้วก็นับว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยจะเป็น monster size 0เป็นแล้วมี power 1,100 defense 1,100 1ขีด แล้วก็มี skill Spectral Strike ครับพอลาคนนี้ตีแล้วทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จทิ้ง gauge คู่แข่งไม่เกิน2ครับแล้วก็ยิงเลือดคู่แข่ง2ด้วย
โอเคว่ะ
แต่หลักๆคือมันก็มาเอามาช่วยโม่ deck เขาได้ก็คือโม่เข้ามาบนสนาม
อาโมด้วยเป็นไงเล่า
ไม่ก็ปิดช่องเล่นเขา
คนขอพี่มาเยอะมากเลยนะพี่เกียวเนี่ยทำหน่อยทำหน่อยเยอะมากบอกเลย
อันนี้ตัวเก่า
ชุดอะไร
ชุด DCVT ครับผม
อ๋อดีด็อกเออไม่ต้องไปหาแล้วมั้งเนี่ยทำอะไรได้
คนนี้ถูกทำลายโม่คู่แข่ง2แล้วเราได้จั่วเลย แค่นั้นเลย
นี่ใส่ไป2ใบ
มาโม่มาโม่
ต่อไป 3 ใบ
ต่อไปใหม่ครับตัวใหม่จากชิน UB
ชินยูพี 06เลยนะ
ใช่เลย มี skill เดเลนะครับเวลาเข้าสู่สนามถ้ามีมังกรดำใบอื่น charge draw ครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยถ้าเรามีความตายใบอื่นบนสนามด้วยนะครับเราจะได้จั่วการ์ด1ใบด้วย ก็จะเป็นจั่ว2
ใกล้ใหม่หน่อยไม่ใช่เอาติดไอฟอนมาเนี่ยติดขาตั้งเหรอ จะได้ใกล้ๆใหม่หน่อยจะได้งาน อ่ะ
ชุบ อันนี้ก็ตัวใหม่ เอ๊ะทำไมมี2ใบ
หลอก
ผมตกใจ
แม่งซ้อนกันว่ะ ตามจำได้เว้ยอ่ะชุดไหนเนี่ย
คนนี้ชุดใหม่เหมือนกันครับ UB06 ใช่
ชุดใหม่นะชินยูพี 06-2
พอเราเข้าสู่สนามแล้วทำลายมังกรดำไปอื่นสนามแล้วทำนะครับเอา item มังกรดำหรือว่ามังกรดำที่เป็นเวทเซตจากกองการ์ดของเราไม่เกินเอ้ยไม่ใช่เวทเซตเป็นแค่เซตขอโทษครับจากกองการ์ดไม่เกิน1ใบขึ้นมือครับแล้วก็สับกองแล้วก็พอลา monster ที่เป็นเผ่า ชาปนกิจทมิฬตีเนี่ยจะยิงเลือดคู่แข่งหนึ่งด้วย มันเอามาเล่นกับคนนี้ได้นี่ buddy ของเรา แล้วก็มา search เวทเซตต่อไป
บัดดี้มึงใส่2 ใบเอง
เดี๋ยวเราก็ใจเกตไปเจอมันเองแหละแล้วเราค่อยชุบมันมาฟรีๆ
นี่2ใบชุดไหน
ชุบอันนี้มีรีในชิน UB06 ครับคนนี้
ก็ถือว่าเป็นชุดใหม่แล้วกันเป็นใบเก่าแต่รีมา
ใช่ครับผม ใช่เข้าสู่สนามครับทำลายใบอื่นบนสนามเราเอาไม้ตายมังกรดำจากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือครับแล้วก็สับกองใช้ได้ทีละครั้ง
ใช่แล้วครับ2 ใบ
เข้ามา search คนนี้ได้ search Last Symphony ได้
เออเว้ยตัวเสิร์ฟเว้ย
แต่ Last Symphony ยังไม่มา
อันนี้เลย2 ใบชุดไหน
ไม่ได้โชว์ไม่ ชิน UB06 ครับไอเทมใหม่
ชุดใหม่โอ้ยนี่ตัวหลักเลยนะชุดใหม่เนี่ย
เก่งแบบนี้เก่งคนนี้จะตี ได้แม้ว่าเราจะมี monster อยู่ในช่องกลางครับก็คือตีข้ามหัวมอนเรา
ตีข้าม มอนเราไปเข้ากลางเขา
ใช่ครับผมแล้วก็ monster ชาปนกิจทมิฬทุกใบบนสนามเนี่ยไม่ถูกทำลายแล้วก็ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วย
เอ้
แล้วก็เมื่อจบ
ย
turn แล้วนะครับถ้าเรามีไม้ตายที่เป็นติดเผ่าชาปนกิจทมิฬเซตอยู่บนสนามครับเราจะได้ฮิวเลือด5เลยฟรีๆ
เฮ้ยจริงดิ
มี triple ด้วยนะเอาไว้ตีเคลียร์มอนได้
โอ้ลายเว้ย เออเว้ย
ตีเคลียร์มอนสบายๆ
เฮ้ยอันนี้เราใส่ลอสไหม เราเขาใส่กันไหม
ไม่ครับไม่ครับ
เขาไม่ใส่กันนะเปลืองเหรอ
ครับ deck มันปิดได้ด้วยตัวเอง ใช่คือไม่ต้องพึ่งล้อครับ
เฮ้ย ภาษาจีนนี่แปลว่ารถแบบวะเนี่ย
<laughs> ไม่น่าใช่
มันคล้ายๆตัวกือเลยว่ะ
ไม่ First Symphony
ในหมากรุกอะ
First Symphony Polo
ชุดไหน 3ใบเนี่ย
ชิน UB06 เลยครับสุสาน
โอ้ยตัวใหม่เพียบ
พวกสุสานนะไปเวทเซตนะครับแล้วก็ชาปนกิจทมิฬที่เซตอยู่ทุกใบบนสนามเนี่ยไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ แล้วก็ เมื่อคนนี้ถูกเซตนะครับถ้าบนสนามเรามีมังกรดำใบอื่นเราจะได้ฮิวเลือด2ไม่ติดวัน per turn ด้วยเซต2ใบก็ได้ฮิว4แล้วก็ถ้าเรามีไม้ตายเซตอยู่บนสนามครับการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งเนี่ย โดนลบ power 3,000 แล้วก็ลด defense อีก 3,000 ด้วย
กินอะไรเผาเผา เอา
สุสานอันที่2
มา นี่2ชุดไหนเนี่ย
ชุดเดิมครับชิน UB06
ชุดใหม่นะครับ
Second Symphony
4ใบเลยนี่ทำอะไรได้
เป็นเวทเซตนะครับแล้วก็มังกรดำทุกใบบนสนามไม่ถูกยกเลิกความสามารถด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่ง แล้วก็พอเราคนนี้เซตถ้ามีชาปนกิจทมิฬใบอื่นบนสนามได้จนหนึ่งแล้วก็ถ้าเรามีไม้ตาย ที่เป็นเซตอยู่บนสนามนะครับคู่แข่งไม่สามารถฮิวเลือดได้
เจ๋งเลยตัวนี้ทีเด็ด
ใช่ แล้วถ้ามีใบนี้2ใบลงปุ๊บได้จั่วลงปุ๊บได้จั่วสบายๆเซตกี่ใบก็ได้
นิ่ม นิ่มเลย
เก่งเก่งใบนี้เก่งผมเลยยัดมา 4ใบแรกยัดมา3
โอ้แม่งร้ายเว้ย ไอ้ต้านี่ชอบจั่วเนี่ยติดนิสัยอุ้มนะ ต่อไปครับ2ใบแต่การ์ดบอกเลยครับเวลาจั่วมันจะเก่งนะครับ
ไม่ ใช่อันนี้คือเป็นสุสานอันสุดท้าย
ชุดอะไร
ชุดชิน UB06 ครับสุสานอันสุดท้าย
ชุดใหม่ นี่ใส่2 ใบว่าไง
เป็นเวทเซตเป็นไม้ตายเซตครับอันนี้คือเป็นไม้ตายแล้วใบนี้จะไปอยู่บนสนาม
อย่างที่นี่บอกถ้าอยู่ในสนามใช่ไหมถ้าไม่ตายอยู่ในสนามอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใบนี้บอกว่าชาปนกิจทมิฬทุกใบบนสนามเนี่ยไม่โดนเลสด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งครับแล้วก็เมื่อเริ่ม turn ของทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าพลังชีวิตคู่แข่งมี4หน่วยหรือมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าเรามีชาปนกิจทมิฬที่มีชื่อแตกต่างกันเซตอยู่บนสนาม3ใบหรือมากกว่านะครับรวมตัวเองด้วย แล้วก็พลังชีวิตคู่แข่งจะกลายเป็น3เลย
เท่าไหร่ไม่รู้
ใช่แต่กลาย
มากกว่า 4เนี่ย
ใช้คำว่ากลายเป็น 3 นะ
เฮ้ย 4 ด้วยป่ะ4ด้วยป่ะหรือมากกว่า4
อะไรนะ หมายถึงว่าอะไรครับ
พลังคู่ต่อสู้อะ
ใช่ครับต้องมากกว่า 4หน่วยหรือมากกว่า
มากกว่า4นะ4 อ๋อเพราะถ้ามัน3ก็ต้องไปทำมัน
ใช่ครับ
หมดอย่างนี้นะ
ครับ
ต่อไปโอ้นี่มันใบเคลือบคาราเมลทั้งนั้นเลยนี่หว่าเนี่ย
อะไรนะ
เคลือบกันฝ่ายเรากันเสียความสามารถกันเลสอะไรกันเลสบอกกี่นี้
ใช่ กันครับกัน
กันโหแม่งซุปเปอร์กันเลยนี่หว่า
นี่ใบนี้
อ่ะ
สุดเท่
ใบเดียวชุดไหน
ใบนี้จากชุด มีในชุดชิน UB06 แต่อาจไม่มันไม่ได้เป็นฟอยล์แบบนี้ อันนี้ผมมีอยู่แล้ว
เอ้ นี่มันมีของฟอยล์แต่ว่าชุดใหม่รีนะครับชิน UB06 ให้มาด้วย
นะ ครับ ใช่ใช่
พี่ตาใส่ไปใหม่
ก็ทำลายมังกรดำบนสนามเราหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ชาร์จ1 คิว1ได้จั่ว2ใช้ได้ทีละครั้งง่ายๆใช่
อันนี้ชุดใหม่มีนะแต่ว่าคนละ art แต่ชื่อเดียวกันนะครับ
ทำลายมังกรดำ
ต่อไป2ใบ
นะไม่ใช่ครับ มันคือใบเดียวกันแหละ
อันนี้คือที่รีใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ
แบบรีจะเป็นแบบนี้ แต่ผมมีฟอยล์ใบหนึ่ง
นี่อันเดียวกันนะ ฟอยหาไม่ได้นะไว้ที่หลังแล้วกัน
<laughs> แจกร้านนี่แหละ
เดี๋ยวบอกนะบอกว่าพี่ผมไม่มีฟอยล์เอาฟอยล์อีก2ใบเหรอ
<laughs> ไม่
ไม่ตามไม่ได้ อันนี้นะครับ
ไป
3ใบ
ชุ
ชุดไหน
ดชิน UB เฮ้ยไม่ใช่ชิน SP01
หาไม่ได้แล้วต้องรอเดือน9นะครับ reprint มา
ครับผม ทำลายมังกรดำบนสนามเราหนึ่งใบที่เป็น monster นะครับ แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ครับ ชาร์จ3 gauge heal 3 life ถ้าเรามีมังกรดำเซตอยู่ ก็คือถ้ามีมังกรดำเซตอยู่เราจะได้เลือดอีก3เลือด deck เนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดทำลาย monster ก็คือเอาไปทำลายไอ้คีแมนของเรานี่แหละ เพื่อจั่ว
โจโจโมโมอีก3ใบ
ชุบ
ทำอะไรได้
ใบนี้ครับไล่ได้ จะไล่มันใน final phase ไม่ได้ใบนี้เป็น skill counter ครับทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามนะครับถ้าทำชาร์จ2 gauge แล้วก็ heal life 1
เดี๋ยวมันชุด BT04 นี่มี reprint ไหมเนี่ย
มีเหมือนจะมีนะครับแต่มันเป็นช่วงชุด
มีป่ะบอล
ผมจำไม่ได้ว่าชุดไหน
ชุดไหน reprint มาเนี่ย
แต่เหมือนพวก XKD ก็มีใช่ไหม
เอาเหรอ กูจำไม่ได้วะ
พวกแบบ5969ก็มี
เอาเหรออยู่ชุดไหนวะ
ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม
จำไม่ได้ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยดิ
มีมาหลาย
โอ้พี่ คนคอมเมนต์พี่ไม่รู้ว่าใครจะรู้พี่ทำคลิปมาอ๋อไม่รู้หรอกครับเพราะว่าจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้มันเยอะมัน
ออกมาเยอะมากแล้วก็เดซิกิฟาย2ใบ
ใช่
ทำอะไรได้
ทำลาย monster เป็นคอร์สทำลาย
เข้าๆเร็วๆ
monster กี่ใบก็ได้บนสนามแล้วจั่วตามที่ทำลายไป
ทำลายแล้วจวดนะครับ
ใช่
ทำลายฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายเราอะ
เข้าไฟแล้ว เกินไปเกินไปไปฝั่งข้ามเลย
นี่มีขายนะครับเป็นไมเทิร์นใบละ 30ของพี่มีขายอยู่ในไมเทิร์น
ใช่ครับ
อยู่ในชุดชิน
อยู่ชุดไหนบอลเร็วๆ
อยู่กับเบเลียวอ่ะ ใน666
005
05-2ก็มีเซฟไฟ
05-2ใช่ไหมอยู่อ๋อในนี้05-2มีเหรอ
แต่
ไร้กาด
ไม่ฟอย
อันนี้2ใบชุดไหน
For the Future ชุดใหม่ครับชิน UB06 เลยจ่ายหนึ่งเลือด
ชุดใหม่เลยครับ ตัวสุดฮิตนี่ได้กี่โวลเนี่ย
อันนี้ได้2 world ครับเป็นสตาร์กับอาบิเกลครับผม
2โวลนะครับ
ก็คือดาร์คเนตก็คือจ่ายหนึ่งเลือดชาร์จ2
ว่ามาเลย
gauge แล้วก็เปิดดู gauge ทุกใบ แล้วก็โชว์ monster หนึ่งใบอย่างนั้นแล้วหยิบขึ้นมือ แต่ถ้าบนสนามเรามีการ์ดที่มีคำว่าแจ็คไนท์หรือว่ามีอบิเกลหยิบอะไรก็ได้เลยขึ้นมือ ใช้ได้ทีละครั้ง
2ใบเฮ้ยไม่ใส่เยอะกว่านี้เหรอ
ผมใส่เป็นพวก engine ทำลายมากกว่าแล้วก็เป็นคีย์แมน
ที่ขายนี่เขาซื้อกัน 4ใบ4ใบก็มี2ใบเหมือนกัน2ใบ3ใบต่อไปครับเศษใบเดียว
ต่อไป
ชุดไหน
Execution Ground จากชุด
ชิ้น XBT 03มี reprint ไหมเนี่ย
XBT 03 นะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันไหมเนี่ย
เอามา
เห็นการเข้า soul มังกรดำบนสนามชาร์จ draw เลยครับ แล้วก็เมื่อมังกรดำที่เป็นเซตบนสนามเราถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งยิงเลือดคู่แข่ง4 แค่นี้ครับเอามาฝากเซตได้ใบเดียว
เราเซตเอาเซตแล้ว
ชุดการเสียสละที่น่ายกย่อง
นี่เลยใบเดียวชุดลาย
ชุด
โอ้โหภาคดีด็อก
B EB 01จ่าย1 gauge แล้วก็ทำลายมังกรดำบนสนามมัน1ใบแล้วก็ฮิว2 life จั่ว1เป็นการทำลาย
ก็บอกแล้วนะว่าไหนเราหาได้เราก็ใส่หาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
ใช่ครับผมใส่หมวกรอยัลทีแทนก็ได้ครับ
เรือทีก็ได้ไหนไม่ได้
อันนี้ผมไม่ใส่เพราะว่าของไม่พอเฉยๆไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็คิดไม่ออกก็บอกเลยยอดทีไปแล้วกัน
ใช่รอยัลทีบัดดี้บ็อก
ใส่ไปก่อน
พรเทพใส่ไป
พรเทพยอดทีพวกนี้ใส่ไป คิดอะไรไม่ออกนะเอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ต้านะครับ
ครับ
แล้วขอบคุณพี่บอลที่ไม่ยอมรีบทำปกครับรีบทำเร็วๆครับพี่บอล บอกเลยนะครับที่พี่อัพดึกๆเนี่ยเพราะไอ้บอลนะครับเพราะไอ้พี่บอลมันอัพ มันทำปกช้ามากมันเดินเป็นสล็อตจัดของเป็นสล็อตแล้วเดี๋ยวพี่ ประชาสัมพันธ์อีกทีวันพุธที่19นี้นะครับจะมี ชิน ก็คือ S-SP 02 นะครับ -1และ-2แล้วพุธต่อไปพุธที่26ก็จะมี
02โอ้โห TD วันการ์ด
มีนี่ก่อน บัดดี้ไฟรีพินซองตัดชุดอะไรนะ
ชิน
จิน SP CP
CP CP ครับ CP ใช่
CP 01เป็นย้อนบล็อกละ900ตัวเก่าๆเป็นซองตัด
CP CP มีกาคามอด้วย
แล้วก็มี ไว้กับมี VTD 10 เกียร์
ครับเกียร์ครับ
VTD 11
รอยอน
รอยัล VTD
แล้วก็เนโอเนกต้าครับผมอาชา
12 เนโอนะครับยังไม่หมดครับมีขบวนการโป้งมงชึ่งนะครับ5 สี
สุเทพ เซนไคเจอร์
เซนไคเจอร์เราทุกพูดมาเนี่ย150หมดเลยนะครับ
จูจูเดซันโจ
LT 05
พี่ทำ pre-order ไว้แล้ว Shopee Lazada ส่วน TikTok นี่ก็รอวันใกล้ๆออกจะทำพิธีไปแล้วครับบ๊ายบาย